สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ EP ที่ 57 นะครับผมก็ EP นี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับไปจีบผู้ชายกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับแล้วก็นะฮะ EP นี้เราจะไปปักธงใส่หน้าผู้ชายกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะแต่งตัวไปแบบโคตรหล่อเท่เลยนะไปแบบตึงๆเลยนะครับนะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวแน่นอนนะครับสำหรับ EP นี้เนาะนะครับสำหรับสไตล์การแต่งตัวของเราวันนี้นะครับทรงผมจะเป็นในส่วนของซามูไรของผู้หญิงนั่นเองนะครับเป็นชุดอีโวนะแล้วก็นะครับสำหรับแว่นได้มาจากเซตขั้นสูงนะครับอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลายสักหน้าอันนี้เนาะแล้วก็นะครับสำหรับอันนี้ครับเป็นชุดอีโวที่มีอยู่ตอนนี้เนาะอันใหม่เลยนะครับอันล่าสุดเลยนะครับใส่ได้หญิงทั้งชายนะครับแล้วก็กางเกงนะครับเป็นในส่วนของกางเกงอันใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ caster runner เนาะใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตีนหมีนะครับตามนี้เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับท่าทางของเรานะครับก็มีตามนี้เลยนะครับวันนี้ก็มีเป็นถ่ายแรงแกนไปด้วยนะแต่ตอนนี้พี่ตกแรงแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนะครับก็คือจะมีเป็นแรงแกนไปด้วยนะครับผมแล้วก็ครับจะมีเป็นส่วนของท่าพูย่านะครับก็มีท่าที่มีงูออกมานะครับอันนี้เลยนะครับหล่อเท่ปะล่ะนะครับแล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับจะโดนด่าอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะจีบผู้ชายได้หรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปปักธงเลยดีกว่าไป let's go นี่หล่อเท่ไปทีนึงนี่เฟี้ยวจัด โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้บ่าวกันดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้นะครับผู้บ่าวจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาผู้บ่าวชุดนอนหน่อยแล้วกันนะครับนะครับคนนี้แหละนะครับคนนี้แหละน้องย่อก็ให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะฮะ น่ารักนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับน่ารักนะครับผู้บ่าวน่ารักเย้ได้ดอกไม้แล้วด้วยว่ะ หล่อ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 นะครับหล่อเท่นะครับหล่อเท่ ครับแม่ หล่อเท่แม่เขาจะปาดคอใส่เราทุกคนเมื่อกี้ <laughs> เกินไปนะแล้วก็พิมพ์ไปนะครับเดี๋ยวแบบพิมพ์ไปดีกว่านะว่ามีแฟนยัง มีแฟนยังนะครับมีแฟนยัง มีแฟนยังเนี่ยโอ้โหไอ้นนท์มาบีบแต่อะไรเนี่ยมากดอะไรเนี่ยโอ้โหพาสาวมาแล้วเค โอยังค่ะเป็นแฟนเราได้เปล่านะครับเป็นแฟนเราได้เปล่านะครับเป็นแฟนเราได้เปล่าเอาดีให้หัวใจไปทีนะครับฮันแน่เฮ้ยหล่อเท่แต่ว่าอิจฉาผู้บ่าวคนนู้นอ่ะโอ้โหขับรถมารับสาวแล้วก็ไปซะแล้วฮะทุกคนครับโอ้ลงได้ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันนู่นนะโอ้เกินย่อให้หัวใจไปทีนึงครับแหมน่ารักหล่อเท่หล่อเท่แล้วก็พนมมือไหว้ไปทีนึงครับไหว้พระนะลูกนะฮะเอาดูก่อนสิเรารีบ <laughs> เรารีบอ่ะ <laughs> เอาดิเรารีบ <laughs> อยากมีหลัวนะอยากมีหลัวแล้วก็พิมพ์ไปครับนะผิดเดี๋ยวพิมพ์ไปดีกว่า อยากมีผัว <laughs> อยากมีผัวโอ้เกินไปท็อปแล้วก็เดี๋ยวแบบขอเขาถ่ายรูปนิดนึงแล้วกันนะครับขอถ่ายรูปหน่อยมานี่มานี่นะครับมานี่มานี่ขอถ่ายรูปหน่อยมานี่มานี่เอาพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยโอ้เป็นภาษาแต่ว่ามันไม่เป็นคำมาดิเดี๋ยวแบบพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยมานี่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 ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาแอคกันดีกว่านะครับตรงนี้นะทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราแอคกันดีกว่าเลยครับโอเคทุกคนมา 1 2 3
This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons.
เชดเค หล่อจัดให้ทุกคนครับเท่โพดเนี่ยแม่หล่อเท่ไหมโคตรตึงนะบอกเลยว่าโคตรตึงนะอย่าตีหัวโอ้จบแล้วโดนตีหัวฮะทุกคนครับโอ้เกินไปโดนตีหัวแยะโอ้โหหัวมันเริ่มเลยฮะทีนี้โอ้อย่าตีหัวกันนะมันไม่น่ารักนะแล้วก็มันไม่เท่มันหมดความเท่นะฮะตัวละครจะหมดความเท่ไปเลยในทันทีนะทุกคนครับนี่หล่อเท่ Booyah ไปฮะ Booyah แอคต่อนะครับนี่แอคไปแล้วก็ AK ไม่ใช่ AK โอ้โหชอบเรียกผิดฮะเป็นสกานะครับผมนี่นะฮะเฟี้ยวจัดนะครับแล้วก็เอาเป็นในส่วนของ AK นะครับนี่ AK จัดไปหล่อเท่โพดนะทุกคนครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับไปก็ถือว่าปั่นผู้บ่าวได้เนาะนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวแบบแกล้งตอกเขานิดนึงนะเป็นแฟนกันนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวแบบแกล้งให้แบบแกล้งเขาว่า เป็นแฟนกันนะนี่นะเป็นแฟนกันนะอันแน่แล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับโอเคทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วดีหล่อเท่ปักธงใส่หน้าไปทีนึง บึ้มเข้าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวกันดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้นะครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับดูดิโอ้โหแม่มีแต่คนตึงๆนะครับเสื้อแรงซีซั่น1ซีซั่น2กันทั้งนั้นเลยฮะดูดิเคหล่อเท่จัดฮะเดี๋ยวเราแบบมา act กันตรงนี้ดีกว่าปะนะเดี๋ยวเราไปต้อนผู้บ่าวหน่อยแล้วกันนะครับให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะแล้วก็ให้หัวใจคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนนี้นะคนนี้กล้ามทองเนี่ยกล้ามทองเนี่ยโคตรหล่อเลยฮะกล้ามทองโคตรหล่อเลยอะกล้ามทองเนี่ยย่อๆหน่อยแล้วกันนะครับเจอกันอีกแล้วอะไรเนี่ยกล้ามทองเนี่ยหล่อจัดนะฮะกล้ามทองหล่อเท่นะครับ พิมพ์ไปครับหล่อเท่นะครับนี่หล่อเท่หล่อเท่แล้วก็ย่อๆให้หัวใจไปทีครับน่ารักจัดนะฮะ นะนี่หันมาก็ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยใจเย็นผู้สาวใจเย็นสิใจเย็นดิ ใจเย็นสิใจเย็นสิอันแน่อันแน่โอ้โหเกินเอ้ยเกินไป เกินไปว่ะเกินไปว่ะโอ้เกินไปเกินไปนี่เกินไปว่ะไม่ไหวเลยนะโอ้สกอยเอ้ยเกินเอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ว่ะทุกคนเวอร์ว่ะโอ้ก็ act ต่อครับนี่ act ใส่หน้าไปนิดนึงแล้วกันนะครับนี่เชเขามีด้วยว่ะมีด้วยว่ะแล้วก็พนมมือไปทีนึงครับอันแน่หล่อเท่จัดฮะโอ้โหหล่อหล่อเนี่ยหล่อหล่อนะฮะ act มาดินี่สกาโอ้ไปล่านที่อื่นเฮ้ยวาซานคิดว่าเท่เหรอเท่ครับเท่ครับอะไรเงี้ยเท่ค่ะนะเท่ค่ะ ปาดคอใส่ด้วยทุกคนครับเกินไปนะแล้วก็ AK มังกรไปครับนี่หล่อหล่อเฟี้ยวฮะหล่อเฟี้ยวครับ act ไป act ไปนี่ โอ้โหเกินนะโดนด่าอีกแล้วครับทำไมหรอด่าเราทำไมอ่ะด่าเราทำไมด่าเราทำไมนะด่าเราทำไมด่าเราทำไมฮะด่าเราทำไม เย็ดปักธงว่ะ <laughs> โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าด้วยดีกว่านะทุกคนครับมา1 2 3
Ooh, I'ma act a damn fool.
เชดหล่อเท่ฮะสกาพอดีสกาอัดหน้าพอดีโอ้โหเราโดนแฟนเขาด่าเราไม่ได้จะจีบเขาหน่อยนะแบบเรามาแอคกับเขาเฉยๆเนี่ยแรงแกนพอดีแรงแกนดิเอาดิแรงแกนดิเอาดิแรงแกนเนี่ยนี่ปักอย่างนี้เลยเหรอปักอย่างนี้เลยเหรอฮะนี่ปักใส่เราอย่างนี้เลยเหรอฮะเมียสั่งให้ปักปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยแรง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 จัดคำเมื่อกี้แรงจัดฮะทุกคนครับ ปาดคอใส่นี่บูย่า บูย่าไปให้ทุกคนครับโอ้โหเมื่อกี้แรงมากแรงแกนถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปแรงแกนใส่หน้าไป แรงแกนไปรัวๆฮะทุกคนครับ โอ้โหแต่ละคนเฮ้ยเข้ามาด้วยกันปะเนี่ย 3-4 คนเนี้ยน่าจะมาด้วยกันแหละนะครับ พนมมือฮะเอาดิยังไงยังไงยังไงเฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวหรอฮะเฟี้ยวหรอ <laughs> เฮ้ยยังไง
Nope.
เยสแรงแกนด้วยว่ะโอ้ยอุ้ยเกินไปโดนแรงแกนด้วยว่ะ เยสแรงแกนด้วยโอ้เกิน <laughs> นี่แอคไปเราก็แกนนะนี่เอาดิยังไงฮะ แอคไปแอคไปให้ทุกคนครับแอคให้สุดฮะแล้วหยุดที่โดนด่าฮะนี่เราต้องมาตรงนี้ไว้ทุกคนแอคนี้ตรงนี้ไว้อันแน่อันแน่อันแน่พนมมือฮะคิดว่ามีคนเดียวหรอทำไมหรอ <laughs> โอ้เกินนี่แอค นี่โดนปาดคอใส่แล้วก็โดนแรงแกนถ่ายแรงใส่ด้วยทุกคนครับโอ้โห EP นี้มาครบชุดจริงๆฮะให้หัวใจไปทีนึงครับผมว่าเราต้องเปลี่ยนห้องแล้วแหละนะผัวกูอย่ายุ่ง <laughs> ก็ผัวเธอมาให้หัวใจเราอะดูดิ ก็ผัวเธอให้หัวใจเราอะต้องโทษแฟนตัวเองนะอย่ามาโทษเรานะ นี่แอคไป32อัพเปล่าว่าสั้นนะฮะนี่แอค อีแตนมาเลย <laughs> โอ้เกินเดี๋ยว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 เบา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 ได้เบาให้ทุกคนครับโอ้เกินแอคเก่งจังนะก็อยู่แล้ว <laughs> แรงกว่าทุกคนแรงไปแรงไปแล้วก็พนมมือทีหนึ่งนี่โอเคผมว่าเปลี่ยนห้องกันได้แล้วแหละนะห้องนี้อยู่นานไม่ได้ฮะโดนยับอ่ะโดนยับอ่ะทุกคนโอ้โหสกอยวะสั้นนะฮะโอ้แรงทั้งนั้นเลยฮะแต่มีแต่คำแรงๆทุกคนโอเคลงไปผมว่าเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนครับไม่ได้แล้วแหละอยู่ห้องนี้นานไม่ได้ครับไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่เปลี่ยนห้อง <laughs> โอเคลงไปเปลี่ยนห้องกันไปผมไม่ไหวแล้วห้องนี้อยู่นานไม่ได้ไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอ้โหมีตามมาด้วยฮะมีตามมาปักใส่หน้าทำไมหรอจะเอาต่อเหรอเอาต่อเหรอฮะจะเอาต่อเหรอฮะฮะเอาต่อเหรอนี่โอเคลงไปเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคกันดีกว่านะครับห้องนี้นะครับรู้สึกว่าอยากแอคค่ะห้องนี้นะครับผู้สาวเยอะมากเลยแหมถ้าเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราจีบสาวแล้วนะเนี่ยนะให้หัวใจผู้สาวทีนะครับท่านแน่แล้วก็ลองย่อเขาหน่อยละกันนะครับให้หัวใจไปครับน่ารักครับผู้สาวน่ารักอ่ะเดี๋ยวพิมพ์คุยกับเขาหน่อยละกันนะครับ น่ารักอ่ะนะครับนี่นะฮะน่ารักอ่ะ เราแบบเราอยากน่ารักแบบเขาบ้างอ่ะดูดีเดี๋ยวเราไม่น่ารักอ่ะเราน่ารักไม่พอนะครับเราย่อครับเราให้หัวใจไปครับน่ารักน่ารักนะผู้สาวน่ารักจังวะสมัยนี้เนี่ยนะฮะ น่ารักจังนะครับน่ารักจังนะนี่น่ารักจังนะครับก็ให้หัวใจไปอีกทีนึงครับน่ารักจังแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแอคกันดีกว่าทุกคนนะครับไม่ใช่ถ่ายรูปแอคนี่ปักธงเดียวนะครับเราแบบไปปักธงกันดีกว่าทุกคนนะมาเดี๋ยวเราปักธงกันดีกว่านะครับตรงนี้แหละทุกคนครับมาจุดแอคของเรานะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยนะครับมา 1 2 3
領域展開。福間水。
เชเท่เท่จัดนะฮะนี่นะมีผู้สาวมาแอคด้วยว่ะนี่กดไปกดท่าไปนี่กดท่าไปครับมีผู้สาวมาแอคด้วยว่ะเชดเคเท่จัดนะฮะเท่โพดเท่โพดนะครับเนี่ยแล้วก็ไอเข้มก้อนครับนี่แอคไปครับแอคให้สุดผู้สาวมีเปล่ามีว่ะทุกคนเอาดิเอาดิเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวจัดนะครับก็พนมมือครับพนมมือพนมมือมีไหมมี MP40 ไหมครับไม่น่าจะมี MP40 นะแล้วก็ขอ dance ท่านี้หน่อยแล้วกันนะครับ dance dance นี่ dance ครับ dance dance ครับไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะเอามาหรือเปล่านะไม่รู้ว่ามีแต่ว่าไม่ได้เอามาหรือเปล่านะน่าจะใช่แหละนะครับก็ท่างูครับท่าที่มีงูออกมานะฮะนี่ตอนนี้มีผู้บ่าวมาจิบน้ำชาหน้าเราฮะโอ้โหเท่เท่เท่ก็ให้หัวใจไปทีนะครับแล้วก็แอคกับผู้สาวหน่อยละกันนะครับย่อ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 ก็ให้หัวใจไปทีนะครับถามก่อนชื่ออะไรนะถามหน่อยนะ ชื่ออะไรคะนะครับถามนิดนึงนะชื่ออะไรคะก็ให้หัวใจไปทีนึงน่ารักอ่ะเฮ้ยผู้สาวน่ารักอ่ะนะครับเขาไม่ว่าอะไรเราแบบนี้น่ารัก
Nope.
ปิ้วแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงน่ารักชื่อเมย์เราชื่อกะนุยนะเราชื่อกะนุยนะนี่นะครับเราชื่อกะนุยนะแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับน่ารักนะครับแหมมีผู้บ่าวมามุดเราด้วย <laughs> แล้วก็ให้หัวใจเมย์ไปอีกทีนึงครับน้องเมย์เมย์อายุเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เมย์อายุเท่าไหร่นะครับเมย์อายุเท่าไหร่นะครับเมย์อายุเท่าไหร่น่าจะไม่เกิน18มั้งนะถ้าให้ผมเดานะน่าจะมา18แหละนะครับน่าจะประมาณนั้นนะนี่นะแดนต่อ add เพื่อนได้ไหม เมย์เท่าไหร่เนี่ย เมย์อายุเท่าไหร่เนี่ยนะครับถามก่อนถามอายุก่อนเดี๋ยวค่อย add นะฮะนะครับแล้วก็ ให้หัวใจไปทีนึงนะครับถ้าให้ผมเดา18อ่ะเอาดิ18อ่ะเอาดิ18 18ยังไงก็18 22โอ้โห โอ้โหนะฮะโอ้ยโอ้โห22ทายอายุผิดอีกแล้วนะทุกคนครับโอเคทุกคนผมว่าไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับห้องนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันที่ปักธงอีกทีนึงบึ้มเข้าให้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้บ่าวกันดีกว่านะรู้สึกว่าห้องนี้นะครับผู้บ่าวก็จะมีอยู่ 2-3 คนเนาะนะครับเดี๋ยวเราลองมาย่อผู้บ่าวคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับนะครับแล้วก็ให้หัวใจไปทีนะครับแหมแต่ว่าตอนนี้ผู้สาวย่อกับเราครับหรือว่าเราจะจีบผู้สาวดีผู้บ่าวแหละนะครับผู้บ่าวแหละดีแล้วนะครับเราเป็นผู้หญิงเนี่ยวันนี้เรามาจีบผู้บ่าวกันนะนี่เอ้ยเขาให้หัวใจเราด้วยว่ะนี่แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ไปนะให้พิมพ์แกล้งไปนะน่ารักนะครับน่ารักนะครับนี่เนี่ยน่ารักนะครับอันแน่อันแน่แล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับอันแน่เอ้ยเอาว่าถามก่อนชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะครับเอ้ยโอ้ยผู้บ่าวผู้สาวให้หัวใจเราด้วยฮะโอ้ให้ให้เขินให้เขินเอาแล้วมันขี่สเก็ตบอร์ดวะเนี่ย ก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับนี่นะฮะอันแน่อันแน่หรือว่าสองคนนี้เขาจะเป็นแฟนกันวะทุกคนผมไม่แน่ใจอ่ะเขาเป็นแฟนกันเปล่าเอาไม่ตอบอ่ะเอาไม่ตอบอ่ะ เขาเมินเราอะทุกคนเฮ้ยชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยนะครับชื่ออะไรเนี่ยโอ้ผู้สาวน่าจะเขินแล้วแหละนะเขาหาว่าเราไม่ได้คุยกับเขาหรือเปล่านะไม่รู้นะฮะแต่ผู้บ่าวคนนี้เขานิ่งมากเลยอะดูดิแล้วก็ให้หัวใจไปทีนี้ครับ น่ารักนะครับแต่เขาเงียบอะ <laughs> เกินเขาเงียบใส่เราแล้วอะทุกคนดูดิโอ้จบแล้วจบแล้วนะครับเรามุดเขาหน่อยแล้วกันนะครับมุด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 นะฮะเขาไม่คุยกับเราดูดิโอ้เกินไปนะครับโอ้ทุกคนครับมาเดี๋ยวเราแอคปักธงกันดีกว่าทุกคนนะครับเดี๋ยวเราปักธงตรงนี้แหละนะครับนะมาเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่านะครับมาทุกคนครับ1 2 3 <laughs> น่ารักนะครับแต่ผู้บ่าวเขานิ่งแล้วว่าตอนนี้ผู้บ่าวเขานิ่งแล้วว่านี่พนมมือไหว้เขาทีนึงฮะโอ้โหเขานิ่งอ่ะเอ้ยเขาให้หัวใจเราด้วยอ่ะเขาไม่ได้เงียบหรอกนะฮะเขาอยู่นี่แหละถามก่อนนะชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะชื่ออะไรหรอผู้บ่าวชื่ออะไรหรอแล้วก็ให้หัวใจไปอีกทีนึงครับท่านแน่แล้วก็AK ไม่ใช่ AK ดิเป็นสกานะท่านี้เป็นท่าสกานะชื่อเนทเนทผู้ชายเปล่าเนทอายุเท่าไหร่นะเนทอายุเท่าไหร่นะครับนี่เข้ามาตีธงแล้วด้วย <laughs> แล้วก็ AK ไปฮะนี่แอคไปนะครับแอคไปผู้สาวแอคฮะวันนี้แบบเรามาในลุคผู้สาว17ครับเฮ้ยเรา16นะฮะเรา16เรา16เอาดิเรา16นะฮะเอาดิเอาดิยังไงเนทเนทยังไงเฮ้ยเนทเนทมีแฟนยังเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนนะ เนทมีแฟนยังนะครับมีแฟนยังนะครับเนทมีแฟนยังเอ่ย <laughs> ไปปั่นมันจัดนะทุกคนแล้วก็ให้หัวใจเนทไปอีกทีนึงอันแน่ขอแดนนิดนึงนะครับแดนนะชื่อแดนแบบชื่ออะไรดีวะทุกคน ชื่อกันนุยดีกว่านะกันนุยกันนุย <laughs> ใครเข้าใจก็บอกเพื่อนด้วยนะฮะนะครับกันนุยนะใครเข้าใจก็บอกเพื่อนด้วยนะก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับเราชื่อกันนุยนะเนทก็ปักธงใส่หน้าเนทอีกทีนึงนี่นะแหมเฟี้ยวเลยเค <laughs> เราชอบเนทนะเราชอบเนทนะนี่นะเราชอบเนทนะเอาดิเอาดิยังไงเนทต่อยหน้าเนทไปทีนึงเนทไม่ชอบเราหรอ <laughs> เอาดิยังไงฮะยังไงฮะจังหวะนี้เนทเนทชอบเราเปล่าเนทชอบเราไหม เนทชอบเราไหมนี่เนี่ยเอาดิ <laughs> สเวิงกระนุยโอ้โหอะไรเนี่ยอ๋อใครเข้าใจก็บอกเพื่อนด้วยนะแหม่รักเนทนะรักเนทนะโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปก็ห้องนี้ไม่ได้ไปแล้วแหละนะครับเนทก็นิ่งๆแล้วแหละไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ต่อยหน้าเนทไปทีแดนแดนโจะโจะโอเคทุกคนไปปิ้วเปลี่ยนห้องกัน นี่เฟี้ยวจ้า โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้บ่าวดีกว่านะแต่รู้สึกว่าตอนนี้นะครับเราไม่ต้องเดินไปไหนครับจะมีผู้บ่าวมาหาเราแล้วนะครับตอนนี้นะเอ้ยเธอว่าเอ้ยจะถามหน่อยว่าไงว่าไงนะครับนี่นะครับพิมพ์ไปนะครับว่าไงนะหน้าไงอะไรเนี่ยว่าไงดินะครับพิมพ์เป็นหน้าไงทำไมนะต้องว่าไงนะ น่ารักอ่ะนะครับ น่ารักนะครับนี่นะครับน่ารัก มากะใครอะมาคนเดียวครับโสดอะไรเงี้ยเอาดิมาคนเดียวโสดมาคนเดียวโสดนะฮะโสดนี่นะโสดนี่โสดพอดีแบบบอกเลยว่าโสดฮะแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับฮันแน่เอ้ยแหมผู้บ่าวน่ารักว่ะ ไหนเขาให้หัวใจเราด้วยว่ะแหมมีแฟนยังเนี่ยนายมีแฟนยังนายมีแฟนยังนะครับนายมีแฟนยังนี่ตรงนี้มานี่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 เราจะไม่ไปไหนฮะเราจะไม่ไปนะฮะเราจะให้ผู้บ่าวตามหาเราครับเราจะไม่ไปนะฮะเราไม่ตามผู้ชายอ่ะ เราไม่ตามผู้ชายอ่ะนะครับเราไม่ตามผู้ชายอ่ะผู้ชายต้องตามเราอ่ะคือแบบเราสุดเกินอะไรเงี้ยเรามันก๊อตเกินอะไรเงี้ยเอาดีเนี่ยเอาดีเฟี้ยวปะเรามันเฟี้ยวนะฮะเดี๋ยวพิมพ์ไปดิเรามันเฟี้ยวเรามันเฟี้ยวนะฮะเรามันเฟี้ยวอ่ะ <laughs> แหมน่ารักน่ารักนะผู้บ่าวคนนี้น่ารักงั้นเราตามเธอได้ได้ได้บอกเลยว่าได้ได้ได้หมดได้หมดเลยนะฮะนี่นะฮะหล่อเท่ว่ะ <laughs> เฟี้ยวเฟี้ยวบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดนะครับแต่ว่า คนนี้เหมือนแบบไปยิงกันไม่นะครับไม่ยังก่อนยังก่อนยังก่อนเอาดิเอาผู้สาวหายต่อหน้าต่อตาฮะผู้บ่าวคนนี้น่าสงสารว่ะโอ้จบแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าผู้บ่าวคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าเลยดีกว่านะ1 2 3น่ารักไหมนะฮะน่ารักไหมน่ารักไหม <laughs> น่ารักเปล่าน่ารักปะน่ารักเปล่าเอาดีแบบผู้บ่าวแบบทั้งห้องเลยเนี่ยแบบเราผู้สาวคนเดียวทุกคนแอคไปฮะแอคไปสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับเฮ้ยแต่ว่าคนนี้เขาเล็งอะไรอ่ะเขาเล็งอะไรทุกคนเห็นไหมเขาเล็งอ่ะเขาเล็งแต่ว่าเขาไม่มีปืนแต่เขาเล็งอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูเมื่อกี้ดูอะไรอ่ะ <laughs> ดูอะไรหรอดูอะไรอ่ะเอาดูดิเขาเล็งอะไรอ่ะเขาจับปืนเล็งอะไรเงี้ย ไหนแอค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 ไปนี่เทจาดเนี่ยเทเทหล่อเทหล่อเท <laughs> แม่โอ้โหแม่คอนเทนต์ผู้หญิงจีบผู้ชายนี่มันมันจริงๆเลยทุกคน FC ว่าสั้นนะฮะโอ้โหมี FC อีกแล้วทุกคนครับมี FC ทุกคลิปเลยฮะช่วงนี้นะแปลกๆนะผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละดูทรงแล้วผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละเนาะแล้วรอดูโอ้โหรอดูอะไร <laughs> โอ้สุดเกินโอ้มีแต่ FC โอ้จบแล้วนะฮะผมต้องเปลี่ยนชื่อให้ทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นว่าอะไรดีเดี๋ยวต้องคิดแล้วแหละนะโอเคลงไปห้องนี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรแหละนะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะก็ถ้าไม่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ EP นี้นะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับแล้วก็ EP หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆนี่ให้หัวใจไปทีนึงแหมน่ารักนะครับปิ้วไปแล้ว